สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปาบ้านช้างเผือกนะคะ เราพามาดูบ้านย่านรังสิตคลองสามนะคะทุกคน หลังนี้เป็นหลังมุมนะคะ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ตารางวาเลย กว้างๆแบบเลยนะทุกคน หลังนี้หลังริมนะคะ แล้วก็ต่อเติมเต็มพื้นที่มากๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวปาพาเข้าไปดูทั้งหลังของบ้านกันค่ะ หลังนี้เลยค่ะทุกคน หน้าบ้านนะคะ เราต่อเติมโรงจอดรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นข้างหน้าบ้านเนี่ยเราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่แล้วนะคะ หลังนี้แถมปั๊มน้ำแทงน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน มีพื้นที่ข้างบ้านแบบนี้ด้วยนะคะ หลังนี้เราต่อเติมหลังคาเต็มพื้นที่รอบบ้านเลย แล้วก็ปูกระเบื้องเต็มแล้วนะคะ มาค่ะ เข้ามาดูภายในตัวบ้านชั้นหนึ่งกันนะคะ ทุกคน พื้นชั้นหนึ่งเนี่ยเราปูให้ใหม่เป็นแกรนิโต้นะทุกคน หลังนี้นะคะ เราเตรียมเป็นชั้นวางของแบบนี้ให้นะคะ ในส่วนของห้องครัวนะทุกคน เรามีเคาน์เตอร์น้อยแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็แถมเคาน์เตอร์ครัวให้แบบนี้เลย เราแถมเตาแก๊สให้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ด้านนี้นะคะ เดินออกไปตรงนี้ได้เลยนะคะ มีพื้นที่ข้างบ้านแบบนี้เลยทุกคน ชั้นหนึ่งนะคะ มีห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องน้ำเราทำให้ใหม่เลยนะทุกคน พื้นผนังสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะทุกคน มาค่ะทุกคน มาดูชั้นสองกันนะคะ ชั้นสองเนี่ยมีทั้งหมดสามห้องนอนนะคะ นี่มีห้องนอนด้านนี้นะคะทุกคน อ่า แล้วก็ด้านนี้เลยค่ะ ห้องนอนทุกห้องเนี่ยเราเปลี่ยนหน้าต่างเป็นบานมีเนียมให้หมดแล้วนะคะ ทุกคน เราเปลี่ยนให้ใหม่เลย นี่ชั้นสองมีห้องน้ำหนึ่งห้องอยู่ด้านนี้นะคะ ทุกคน ห้องน้ำเนี่ยเราเปลี่ยนพื้นผนังสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะ ห้องนี้ master bedroom ทุกคน กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ เราทำมีเนียมให้มันสูงโปร่งนะทุกคน จ้าเอ๋ ชั้นบนนะคะ มีประตู connect ห้องน้ำแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็มีระเบียงด้วยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจหลังนี้วรารักษ์หลังริมนะคะ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ตารางวา รังสิตคลองสามนะคะ โทรหาปาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่เลยนะคะทุกคน มองหาบ้านในฝันทำเลตรงใจราคาที่ใช่ให้ปาหาให้นะคะ